Restore Health เพื่อนๆจะต้องเพิ่มเลือดให้ได้ทั้งหมด 200 หน่วย การเพิ่มเลือด 200 หน่วยนะคะ เราก็จะต้องเลือดลดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือดไม่ลดเราก็ไม่สามารถทำได้ ฉันก็เลยใช้ปืนหน้าไม้บอสนะคะ ยิงตัวเองให้เลือดลดเยอะๆ จากนั้นก็ไปที่กระบองเพชร 3 ต้นนี้นะคะ แล้วก็ชน เวลาชนกระบองเพชร ถ้าเกิดว่าใช้รถเนี่ย ความซิ่งต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีรถมันไปแล้ว แต่ว่าเอฟเฟกต์กระบองเพชรมันยังไม่มาค่ะ เราก็จะไม่สามารถได้เลือดจากต้นกระบองเพชรสเลิฟนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ดีมากนะคะ เป็นจุดที่อยู่ข้างบนในโตรโดมมานิดเดียวเอง ข้อดีก็คือว่าไอกระบองเพชรเนี่ยเวลาที่เราตีมันไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะโตขึ้นมาแล้วก็มีลูกสเลิฟติด แล้วเราก็ไปตีใหม่วนแบบนี้ก็ได้ในกรณีที่หาเลือดไม่ได้นะคะ ส่วนการทำก็ทำทั้งหมด 200 หน่วย ทำเลือดวดวดไม่ใช่ ทำเลือดลดวนไปแล้วก็ทำการกลับไปที่จุดเดิมนะคะ ตรงนี้ทรายก็คิดว่า เดี๋ยวเคาะเอาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เลือดเยอะๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอารถไปชนเนี่ย กลัวว่าแบบรถมันจะไวเกินไป และพอเลือดเราเยอะใช่ไหมคะ เราก็ทำการยิงให้เลือดลด แต่ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่ายิงแรงเกินก็แบบนี้ค่ะ